อย่างองคุลิมานะฮะที่อาจารย์เล่าว่า สามารถเฉลียวใจได้ทันทีที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเราหยุดแล้วอะไรทำนองนั้นนะฮะ อยากให้อาจารย์อธิบายเพิ่มเติม
เพิ่มเติมตรงไหนครับ
ที่ว่าทำไมองคุลิมานหยุดได้ทันทีเลย ครับ
อ๋อ เอ่อ สืบเนื่องจากคำแนะนำของหลวงพ่อเทียนนะ
ครับ
ท่านมักย้ำอยู่เสมอครับว่า มันมีอยู่เมื่อทำถูกจุดเข้า มันจะเปิดเผยออกมานะ
ครับ
กรณีองคุลิมานั้น อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการพลิกจิต จิตมัน มันพลิกกลับขึ้นมานะ
ครับ
หลวงพ่อเทียนพูดบ่อยมากครับเรื่องเรื่อง จิตมันพลิก คงมีนัยยะที่ลุ่มลุ่มลึกพอสมควรนะ
ครับ
แสดงทุกอย่าง ของการที่เกิดเป็นมนุษย์ก็คือความพร้อมที่จะรู้ รู้ธรรมนะ
ครับ
ขณะที่พระเจ้าอโศกสมัยยัง เป็นกษัตริย์ที่โหดร้าย ฆ่าราษฎรได้สามแสนเศษนะ
ครับ
ทุกดาบที่ฟันลงไปนั้น ก็คือทุกครั้งที่เสียงโหยหวนครวญคร่ำของ ของผู้ถูกฆ่า
อืม
ซึ่ง พระเจ้าอโศกก็ได้ยินอยู่ด้วยนะ
ครับ
เพราะตัวเองเป็นผู้ฆ่า
อืม
ที่มันมาถึงจุดสำคัญจุดหนึ่ง กุศลผลบุญแต่ปางก่อน
ครับ
ได้เข้ามาเกื้อหนุนครับ
ครับ
ทำให้ดวงจิตที่เมตตากรุณา
อืม
ปรากฏขึ้นมา
อืม
พลิกด้านมืดลงไป
อืม
ด้านสว่างเกิดขึ้นมา
อืม
ดังนั้นมีหลายเรื่อง แม้แต่ ปตาจาราเถรีนะครับ
ครับ
ซึ่งสูญเสียสติสมบูรณ์ดีหมด เปลือยกายเข้ามาในที่ประชุมที่พระเจ้านั่งเป็นประธานอยู่
ครับ
ด้วย คำร้องเรียก ที่พระเจ้าทรงประทานให้ ดูก่อนน้องหญิงจงรู้สึกตัวเถิด
อืม
เพียงประโยคเดียวนั้นนะทำให้ ความรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาได้ครับ
อืม
มันมันเคยเกิดกับผมครับ
อืม
ซึ่งเป็นเหตุให้หลวงพ่อ เล่าให้ท่านฟังและท่านท่านรู้สึกเสียดายโอกาส
อืม
ผมเดินจงกรมอยู่ในห้องสมุดกลางป่า ที่บ้านดง เดินมา ปรากฏการณ์ทางจิต คือมันสว่างวาบขึ้นมานะ
ครับ
แต่ผมล้มทั้งยืนนะลงลงก้นกระแทกไป
อืม อืม
แล้วรู้สึกว่าจะตายครับ มีการ สะอึกขึ้นมาสามครั้ง
อืม
อึกอึกขึ้นมาแล้ว ห้องสมุดเนี่ยเหลืองไปหมดนะ
อืม
สว่าง เป็นการเปลี่ยนแปลงของอาการซึ่งผมไม่เข้าใจมัน
อืม
เมื่อเมื่อไปพบท่านใหม่ หลวงพ่อท่านบ่นเสียดายครับว่า เสียดายหลวงพ่อไม่อยู่ด้วย
อืม
มีความหมายลุ่มลึกแค่ไหนผมไม่ไม่ไม่ทราบนะ
อืม
แต่ปรากฏการณ์ทางจิต เป็นเรื่องแปลกครับ เหมือนเหมือนแสงสว่าง ของคนใกล้ตาย
อืม
สิ่งสิ่งนี้ จะปรากฏขึ้นเรื่อยๆครับ มันเหมือน มี อะไรบางอย่างครับที่เคลื่อนไหวอยู่ใน ในจิตในใจของเรา
อืม